อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการสอนทำข้อความสามมิติ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งกดไฟล์ New ปรับค่าตามที่ต้องการแล้วกดโอเคครับ สร้าง layer กดที่ตัว T tab เพื่อสร้างตัวอักษร เราจะสร้างคำว่าสันติชนนะครับ จากนั้นให้คลิกที่ Layer ไปที่ Add a new layer Drop Shadow เปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Multiplier Opacity ให้เป็น เจ็ดสิบห้า Angle ให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ Distance ให้เป็น ศูนย์ Spread เปลี่ยนเป็น ศูนย์ และ Size เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น ห้า ครับ และ Add a new layer อีกครั้ง เลือกที่ Outer Glow Blend Mode เป็น Screen Opacity เป็น เจ็ดสิบห้า Noise เป็น ศูนย์ ครับ Add a new layer อีกครั้งกดกด Inner Glow Blend Mode เป็น Screen Opacity เป็น เจ็ดสิบห้า Noise เป็น ศูนย์ ครับ แล้วกด Add a new layer อีกครั้งเพื่อเลือก Gradient Overlay เปลี่ยน Blend Mode เป็น Normal Opacity เป็น ศูนย์ Gradient เป็นสีสีดำไล่ไปหาขาว Angle เป็น เก้าสิบ และ Scale ให้เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ จากนั้นให้เรากดคลิกขวาที่ Layer Rasterize Tab เพื่อแปลงครับ กด Edit Transform แล้วกด Warp ครับ ปรับเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการ จากนั้นให้กด Enter ครับ แล้วกด Control J เพื่อ Copy Layer กี่ Layer ก็ได้นะครับ และกดชื่อ Layer สันติชน Copy แล้วกด Control E ครับ สันติชน Copy สอง แล้วก็กด Control E ครับ สันติชน Copy สาม แล้วกด E ครับ จะได้เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เรากด Control U เพื่อปรับสี Blue ให้เป็นบวกหนึ่งร้อยแปดสิบครับ และ Saturation ให้เป็นหนึ่งร้อยครับ Lightness ให้เป็นลบสิบหกครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เป็นข้อความสามมิติ ทั้งหมดที่ท่านได้รับชมนั้นเป็นคลิปการสอนทำข้อความสามมิติ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยณที่นี้ ขอได้รับความขอบคุณจากกระผม อันอามีนอาแด และเด็กชายชนาทิพย์อามีน นักเรียนชั้นม สองทับห้า โรงเรียน IslamSantichon บิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสอนการทำข้อความแสง Hilight นะครับ ซึ่งมีการทำต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ไฟล์นะครับ กด New เพื่อสร้าง layer นะครับ ต่อมาให้กดโอเคนะครับ จากนั้นให้เลือกเลือกสี เอฟ จี เป็นสีดำนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ต่อมาให้เลือก Paint Bucket นะครับ เพื่อลงสี Background นะครับ ต่อมาเลือกสี เอฟ จี เป็นสีขาวนะครับ และเลือกแท็บนะครับ เพื่อเขียนข้อความที่ต้องการนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ให้คลิกขวาบน layer ข้อความนะครับ และเลือก Rasterize Tab นะครับ และต่อมาให้กด Ctrl J นะครับ เพื่อ Copy Layer นะครับ คลิกเลือก layer ข้อความต้นแบบนะครับ จากนั้นให้กด Add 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 a Layer Style นะครับ ต่อมาให้กด Gradient Overlay นะครับ หลังจากนั้นให้ปรับค่าดังนี้นะครับ Blend Mode เป็น Normal นะครับ Opacity เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gradient ให้เลือกสีตามต้องการนะครับ ต่อมา Angle ให้ปรับเป็น เก้าสิบ นะครับ และ Scale ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาให้กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้เลือกเมนู Filter นะครับ และมาที่ Blur นะครับ และกดที่ Motion Blur ครับ มาให้ปรับ Angle เป็นศูนย์และ Distance เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ พิกเซล นะครับ จากนั้นให้กดโอเคครับ ต่อมาให้กด Ctrl J นะครับ เพื่อ Copy Layer นะครับ จะได้ Layer ชื่อสันติชน Copy สอง นะครับ เลือกเมนู Filter Distort นะครับ และมาที่ Wave นะครับ ไม้อันแรกให้ปรับเป็น ห้า นะครับ อันที่สองปรับค่าเป็น หกสิบ นะครับ และ Max เป็น เจ็ดสิบ นะครับ อันที่สาม Min เป็น ห้า และ Max เป็น ยี่สิบ นะครับ ต่อมาให้กดโอเคครับ ต่อมาให้กด Ctrl J นะครับ เพื่อ Copy Layer Line Graphic นะครับ ต่อมาให้เลือกเมนู Edit นะครับ มาที่ Transform นะครับ และมาที่ Transform และมาที่ Flip Vertical นะครับ เพื่อสลับด้านกราฟิกจะเห็นกราฟิกลายเส้นวางสลับกันดังนี้นะครับ และต่อมาคลิกแสดงเลเยอร์ข้อความบนสุดนะครับ และเลือกการโหมดสีเลเยอร์เป็น Overlay นะครับ ต่อมาให้บน Palette นะครับ ให้บน Palette Layer คลิกที่ปุ่ม Adjustment Layer นะครับ และเลือก Hue Saturation นะครับ ต่อมาให้ปรับค่า Hue เป็นบวกห้านะครับ ครับ และ Saturation เป็นบวกยี่สิบนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ภาพข้อความและเส้นกราฟิกที่วางสลับแนวกัน และเรืองแสงสวยงามนะครับ เหมือนข้อความไฟนีออนดัดหลากหลายสีสันนะครับ ทั้งหมดที่ท่านได้รับชมการนำเสนอไปนั้นคือคลิปสอนการทำข้อความแสง Hilight นะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากกระผมชนาธิปอามีนและท่านอามีนอาแดนะครับ นักเรียนชั้นม สองทับห้านะครับโดย IslamSantichon วะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ